โอมชานติวันนี้วันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ปี
Om Shanti. Is 19th February 2022, and we shall listen to the essence of
2022 เราจะฟังสาระของเมรี ในวันนี้ ในสาระบา
In the essence, Baba says,
บาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
ให้คงความซาบ
always maintain the observation.
ซึ้งอยู่เสมอว่าพ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้
Father, the ocean of knowledge,
ได้ให้ ความรู้กับลูกแล้ว
has given you knowledge
ทำลูกให้เป็นผู้ควงวงจรของ
and made you into spinners of aspects of self-realization
การตระหนักรู้ในตัวเอง และเป็นผู้ที่เห็นสามกาลเวลา
and seers of the three aspects of time.
ลูกนั้นเป็นบรามินผู้ที่เป็น
You are Brahmins who belong to the clan.
ของสกุลบรามา คำถามของเม
Question for today's Murli is,
รีในวันนี้
how is it that you children become multi-million times fortunate
ลูก นั้น มาเป็นผู้ที่มีโชคล้านล้านกำลังสองเท่า ได้อย่างไรตราบเมื่อลูกนั้นมาเป็นบรามิน
as soon as you become Brahmins?
คำตอบ
Answer.
การเป็นบรามินหมายถึงการได้รับการหลุดพ้นในชีวิตใน
Brahmin means attain
วินาที
liberation in life in a second.
ตราบเมื่อ ลูกนั้นได้
As soon as you become the child of the Father,
มาเป็นลูกของพ่อ ลูกได้รับสิทธิ์ในมรดก
you receive right to the inheritance.
ดังนั้น
So,
การหลุดพ้นในชีวิตนั้น
liberation in life is your right.
เป็นสิทธิ์ของลูก และเพราะฉะนั้นลูกเป็นผู้ที่มีโชคล้านล้านกำลังสองเท่า
You are therefore multi-million times fortunate.
อย่างไรก็ตาม
However, no one in this land of
ไม่มี ใครในแผ่นดินแห่งความตายนี้
is even 100 times fortunate.
จะมี โชคแม้ 100 เท่า
There
ที่นั่นนั้น จะมีการตายอย่างไม่เป็นเวลาอย่างต่อเนื่อง
continues to be untimely You children are now gaining victory over death.
เรื่อยๆเดี๋ยวนี้ลูกๆกำลัง ได้รับชัยชนะเหนือความตาย
You also have the knowledge of three aspects of time.
ลูกยังมีความ รู้ของสามกาลเวลา ชิบบาบา นั้นกำลังเติม
Shiv Baba
อาภรณ์ของลูกถึง 21 ชาติ
is filling your apron to 21 births. Shiv Baba
ชิบบาบากำลัง เติมอาภรณ์ของเรา
is filling your aprons
ถึง 21 ชาติ
to 21 births.
ดัง นั้นเรานั้นแสนจะโชคดี
So we are so fortunate
ในเวลา
at this time of
นี้ของยุคบรรจบพบกัน
confluence. The essence of Dharma
สาระของคุณธรรมในวันนี้
from today's Murli, first point,
จุดแรกจงเอาโลกเก่านี้ออกไปจากสติปัญญาของลูก
remove this old world from your intellect
และมีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด
and have unlimited disinterest.
จงเอาวิญญาณ
Remove the evil spirit
ปีศาจร้ายของสำนึกล่างออกไป
of consciousness.
จุดที่สองจงเชื่อฟัง
Second point, be obedient like the Father.
เหมือนกับพ่อและรับใช้ทุกๆคน
Serve everyone. Make others similar to yourself.
ทำให้คนอื่นๆเป็นเหมือนกับตัวลูกเอง อย่าได้สับสนเกี่ยวกับสิ่ง
Don't be confused about anything.
ใด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
Bapdada's blessing children today is, may you be full of happiness,
ขอ ให้ ลูกเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ
peace, and forget the world of sorrow
และลืมโลกเก่าแห่งความทุกข์
through having God's love.
ผ่านการมีความรักของพระเจ้า
I repeat,
ซ้ำ
may you be full of happiness
ขอให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ
and peace and forget the
และลืมโลกแห่งความทุกข์
sorrow
ผ่านการมี
through having God's love.
ความรักของพระเจ้า ความรักของพระเจ้า
God's love
จะให้ความสุขกับลูก
gives you so much happiness
มากมายที่ถ้าลูก
that if you become lost in it,
นั้น หลุดหายเข้าไปแล้วลูกจะ
you'll forget this world
ลืมโลกแห่งความทุกข์
of suffering.
นี้
To have all your desires fulfilled
การที่ความปรารถนาของลูกทั้งหมด
for whatever you want in this life
ได้รับการเติมเต็มกับอะไรก็ตามที่ลูก
is a sign of God's love.
ต้องการในชีวิตนี้เป็น สัญลักษณ์ของความรักของ
Not only does
พระเจ้า
Father give us happiness and peace,
ไม่ใช่พ่อนั้นจะให้ความสุข
but He makes each of us into a treasure store of it.
และความ สงบกับเรา เท่านั้นแต่ ท่านทำให้เราแต่ละคนนั้น เป็น คลังสมบัติ
Just as the Father is the ocean of happiness,
ของมัน ดังเช่นที่พ่อนั้นเป็น มหาสมุทรแห่งความ
not just a river or a pond,
สุข ไม่ใช่เพียงแค่แม่น้ำหรือบ่อ
in the same way,
ในทำนองเดียวกันถ้าทำให้
He makes our children
เราลูกๆเป็นนายของ
into the masters of the treasure store of happiness.
คลังสมบัติของความสุข
This is why
นี่แหละทำไมจึง ไม่มีความจำเป็นจะต้องขอต่อสิ่งใด
there is no need to ask for anything, but simply to use the treasures you have received
เพียงแต่ใช้สมบัติที่ ลูกได้รับ ใน เวลาหนทางที่ถูกต้อง
in the right way at the appropriate time.
ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น
Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้
hand over
จงยกภาระ
the burden of all your responsibilities
ในการรับผิดชอบของลูกทั้งหมดให้กับพ่อแล้วจงมาเป็น
to Father become double light.
double light
I repeat,
ซ้ำ จงยกภาระ
hand over the burden of all your responsibilities
การรับผิดชอบทั้งหมดของลูกให้กับพ่อ
to Father.
แล้วจงมาเป็น double light อัจฉะ
Acha,
โอมชานติ
Om Shanti.